สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เราพบกับเบา Kii เกษตรเลี้ยงปลาคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายก่อนสิลงเฮ็ดเวียก มาเกือ ปลาปลาก่อน ตัวนี้จะเป็นบ่อพักปลาเนาะ เป็นลูกมัน ลูกปลานิล เอามาพักไว้ ถ้าจะไว้บ่อเดียวกันกับแม่มันก็ ตัวนั้นมันมีหลายชนิดหลาย ยามมันจะแออัดกันโพด มามานำมานำมา นี่ก็มีพี่น้องจิกลิกจอกหลอก ใส่ปลาแต่มันก็ ใหญ่ดีเลย นี่พี่น้อง สิมาแก้สิมาแก้ไขมื้อนั้นเพราะว่าพุทรามื้อแม่นเนาะฝรั่งฝรั่ง เว้าผิดมื้อนั้น ตื่นกล้องตื่นกล้องเด้อเว้าผิด สำหรับบ่อนี่ก็จะเป็นบ่อปลาดุกกับปลาหมอเนาะ จะเป็นปลาดุกบิ๊กอุยกับปลาหมอ ปลาดุกนี่ก็ได้ สองเดือนแก่ๆเนาะ จะเกือบเกือบสามเดือน ก็ใหญ่ดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคอยู่ สำหรับปลาดุกบิ๊กอุยกับปลาหมอนี่ ปลาหมอนี่ก็เลี้ยงง่ายดี มามามา ไปบ่อปลา ตะเพียนกับปลา ปลาทับทิมเนี่ยเนาะ เป็นปลานิ่นไง แทนไปพุ่นเนี่ย เป็นบ่อพักผักตบเนาะ เชียวถิ่มก็เสียดายมัน เลยไปพักไว้มัน แออัดหลาย หน้าฝนจะบ่จำเป็นปานใดเนาะสำหรับปลา เพราะว่า แดดก็บ่ค่อยหลาย ปลาเราก็บ่ฮ้อนปานใด ปลาไว้เล็กๆน้อยๆครับเพียงพอแล้ว มาน้ำมาพี่น้อง สำหรับบ่อนี้ก็ได้เอาปลา นิลลงมาเพิ่มเติมเนาะ สองกิโล เพราะว่า ตัวเก่าๆมันก็ได้ บริโภคไปจำนวนหลายเติบเนาะ สำหรับบ่อนี้ก็มี ปลาทับทิมนะ แต่ปลาทับทิมก็บ่หลาย มันปนมากับปลาตะเพียน มีปลานิลปลาทับทิมปลาตะเพียน สำหรับปลาตะเพียนกับปีนี้ก็บ่ได้เอามาลงเนาะ เอาลงแต่ปีก่อนๆ แต่ก็ยังลงเรืออยู่ แต่ก็ใหญ่ดีอยู่ปลาตะเพียนใหญ่ไวนะ เพราะมันเป็น สัตว์จำพวกกินพืช มามากินข้าว เช้านำกันทุกคน อาหารบ้านนาบ้านเรา ไข่ปลา กับหัวปลาเหลือๆจากก้อย